แอฟ ทักษอร กล่าวไว้แบบนี้หลังมีดราม่าสงกรานต์โพสต์แขวะเรื่องลูก จากประเด็นสุดร้อนแรงก่อนหน้านี้ระหว่างแอฟ ทักษอร และสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังจากที่สงกรานต์ได้โพสต์ภาพคุณแม่และน้องปีใหม่ พร้อมข้อความในวันแม่ระบุว่า สุขสันต์วันแม่ครับ ขอให้หลานมาเจอปู่บ่อยๆ หน่อยนะครับ โควิดหมดแล้วนะครับ เจอยากกว่าแจ็คสันหวัง ก็คนนี้แหละครับผม หลายคนมองว่าแซะสาวแอฟหรือเปล่า ล่าสุดสาวแอฟออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ครั้งแรกแล้วค่ะ บอกว่าได้เห็นค่ะ ได้เห็นค่ะ รู้สึกอะไรก็เก็บไว้ ความเห็นส่วนตัวแอฟนะคะ รู้สึกว่าถ้ามีอะไรคุยกันข้างหลังได้ แอฟไม่มีความเห็นใดๆ ไม่อยากต่อประเด็นจริงๆ ถ้ามีอะไรคุยกันหลังบ้านได้ ตอนนี้แอฟก็มีคุยกับคุณปู่เสมอ เชื่อว่าคุณปู่เข้าใจสถานการณ์ของแอฟ ตอนนี้น้องปีใหม่เปิดเรียนแล้ว และมีเรียนพิเศษในเรื่องที่เขาสนใจ เป็นวัยของการเรียนรู้ ถ้าจะเจอกันไม่มีการฟิกซ์เวลา แต่มีการสื่อสารตลอด อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ